เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม swordigo เกมดีเกมเด่นเกมของเรา วันนี้เราจะเข้าไปลุยกันข้างในนี้ที่มีบอสอยู่ก่อนอื่น กลับไปที่หมู่บ้านก่อนนะครับ อ่างงสิจะกลับมาทำไม กลับมาซื้อดาบ ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันมี อันนี้คือ เหมือนว่าเป็นยาฮิวเหรอ ยาฮิวเลือดให้เลือดเต็มอะไรเงี้ย ประมาณสักเท่าเพิ่มสักเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ครับ ยังไม่แน่ใจ ส่วนนี้จะเป็นตัวเหมือนว่าจะเป็นตัวเสริมพลัง แล้ววันนี้เราจะมาซื้อดาบกันก่อน นี่ ได้รับดาบมาแล้ว God Item Iron Sword อื้อหือตั้งเลยแค่นี้ ต่อไปเราจะมาซื้ออันนี้กันนะครับทุกคน อี้ ไปไปไป แล้วก็ไปหาโอเน่จังคนนั้น เพื่อจะเพิ่มเลือดให้ครบให้เต็มก่อนไปสู้นะครับ ตรงนี้เปล่านะ เฮ้ย เอ้า เมื่อกี้เห็นคุณลุง อ๋อ โอเค เรียบร้อย ไหนดูซิ นี่ ไป เตรียมพร้อมลุย ใจพร้อม ใจพร้อม เราทำได้ ช่วยไหนนะ ตรงนี้ไง เอาละเจ้าสัตว์ประหลาด เจ้าบอส เตรียมตัวได้เลย เออเราต้องมาทางไหน ตรงไปเหรอ ตรงไป ไอ้ค้างคาวนี่อีกแหละ เอ้า ปึ๊บ อ่ะอ่ะยังไง ยังไง เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย กู เราไม่จำเป็นต้องฆ่าทุกตัวก็ได้มั้ง เป็นไง ฮึบ แน่นอน โอเค โอเค ฮึบ โอเค นี่ไม่เป็นไร โอ้ โอ้ ใจเย็นๆนะพี่ อ้า อุ้ย เออ กูยังไม่ทันไรก็เหลือแค่สองหัวใจไปซะแล้ว ตรงนี้น่าจะซื้อน้ำยานั้นมาด้วย ฮึบ ไม่ได้ละ เอาเจอดาบ ฮึบ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อื้อ ดูว่าจะโดนซะแล้ว นี่ เราต้องไปเอากุญแจด้านบนใช่ไหม เฮ้ย ตก ตก อะไรวะ เอ้ย เราต้อง เราต้องทำได้ นี่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย นี่ใช่ป่าวะ เฮ้ย เอาเลือดมา เหมือนว่าจะไม่ใช่ตรงนี้แฮะ โอ้ โอเค โอเค ฮาชิ เนี่ย ลงมา ลงมา อาชิบ โอเค โอเค เราก็ต้อง โอ้ เฮ้ย อึ๊บ มีเลือดไหมเออดีดี นี่แหละ เลือดเลือดอีกแล้ว อื้อหือกลับมาเต็มเปี่ยมด้วยพลัง ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวฮึบ โอ้ยใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นมาเตะกุดาไซ รอรอรอ ไปแล้วก็กระโดด <laughs> เปิดประตู แชวบ ข้าคือตำนานนินจาเพราะฉะนั้นข้าจะไม่แพ้อยู่แค่นี้เด็ดขาด ฮ่าเอ้ย โหเกือบเกือบเอ้ยนี่ต้องลงตรงไหนปะนี่ปะเออใช่ใช่ อืมแล้วก็ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ คน ฟุบโว้ยไปเย้เย้มาไม่พูดไม่เสียงไม่ให้ก้าว แล้วเราจะแล้วเขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า หืม อะไรอ่ะทำไมมันดู อุ้ยมันกุญแจนี่นะ อ้าวมาแล้ว บอสปรากฏตัว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เออ ไปไป โอ้ยอ๋ออย่างนี้นี่เอง ฮึดฮึด มานี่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  ฮึดฮึดเอ้ยเขาอยู่เขาอยู่ เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ ฮึดฮึดเฮ้ย เขาอยู่เขาอยู่อัพปั๊บปั๊บ อ่า เอาเลือดแล้วกันตอนนี้ต้องใช้เลือด กุญแจเปิดแล้ว ได้รับกุญแจ อ่ากุญแจเอาไปเปิดข้างล่างใช่ไหม ใช่แหละ คุยกับผมสิครับคุณดูอย่างเงียบ อะชื่อเฮิบใช่แบบ ลงทางนี้ลงทางนี้ โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นละ ไม่ได้แอมหรอกไอ้เจ้าปีศาจ <laughs> ในนี้มีอะไรเอ่ย เราต้องลงไปข้างล่างเหรอ ชื่อ สมกับเป็นดันเจียนโอ้ยอ๋อไม่ได้ลงข้างล่างตรงนี้ ทำอะไรอะ ทำอะไรขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน เอ้าเฮ้ยอ๋อมีมีขึ้นไป กระโดด อ่าเอ้า เห็นไหมชะตากรรมรอเราอยู่ ไหนจริงไงเข้ามาโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่เบาพี่เบาเฮ้อ ใจเย็นเฮ้อ ใจเย็นเฮ้อพี่เบา ใจเย็นเด้อใจเย็น ได้กุญแจมาอีกแล้ว ลงลง แชบ เยอะจริง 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 เสียวเลย เอายังไงเนี่ย โอ้ ยังไง เอ้า เอ้า แล้วเราควรทำอะไร เอ้า เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  ฟุบ เอ้า ทำอะไรวะ ไม่ไหวแล้วหัวใจเดียวซะแล้ว โอ้ย เฮ้ยอย่า อย่า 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 ใจเย็น ใจเย็น ลงนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ปะ อืม เรียบร้อย อ่า เอาแหละ เรามาถึงแล้ว ด้วยหัวใจที่เหลือสองอัน อะไรอ่ะ เมื่อกี้เราขึ้นข้างบนไปแล้วไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขึ้นไป ตรงนั้นนะครับ อาจจะมีก็ได้ แต่แค่เรายังไม่รู้ เอ้า บังอาจ หัวใจ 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 ตรงนั้นข้างบนมีอะไรอะฮะ แล้วให้เรากระโดดมาตรงนี้หรอ น่าจะใช่ อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นของ อ๋อ เราให้ไป ฟุบ ฟุบ อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ เอา เอา เมื่อกี้ง่ะ เอ้ย แขนยิ่งนัก ของเปิดไปแล้วนี่วะ เราไม่น่ารีบไปเก็บหัวใจหรือเปล่านะ เอาละ ตรงนี้แหละ ฟุบ เออ อ๋อ ดีนะ ไม่ ฮัลโหล ขอ ขอหัวใจ เฮือ เฮ้ย ข้างหน้ายังมีอยู่ ได้ตังค์ด้วยแฮะ ฮึด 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 ฮ่าฮ่า เอามา เปิดประตู แชบ มีด่านเซฟอย่างนี้ อ้าว อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว จังไซนี่ โอ้ ติดไฟซะด้วย อัพ อัพขั้นมา ก็แค่ติดไฟจะอะไรนักหนา ฮึด ชิบ ฟุบ ย่า ย่า ผู้หญิง เกลียดไอ้ขวานนี่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ระวัง ระวัง เฮ้ย โอ้ สองอันเลยเหรอ หาจังหวะ จังหวะดี จังหวะเด็ด โอ้โห เราไปได้ไงวะ โอเค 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 อ๋อ โอ้ย โอ้ย เกือบ เกือบ ต้อง ฮึด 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 โอ้ ลืม ลืม ไอ้ตัวพวกนี้นี่ ฮัททู ฮัททู ยา ยา เอาจ๋าก็เถอะ ไอ้พวกนี้เนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย เปิดไว้อย่างนี้ เจ้าล่อกันใช่ไหมฮึ โอ้ไม่ได้ล่อ ไม่ได้ล่อ นึกว่าจะล่อซะแล้ว อ้าว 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 เดี๋ยว เอาไงดีวะ เอาใหม่แล้วกัน เราเชื่อว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเฮ้ยอยากเป็นได้ไม่ได้ไม่ได้ ชึบ ฉันรู้นะ ฉันไม่ได้โง่ ฮ่าฮ่า ไหนตรงนี้มีอะไร มีกล้อง ฉันว่าแล้ว ดีนะที่เรา ฉลาด ไม่งั้นเราเราขึ้นมาใหม่ เฮ้ย ตรงนี้ต้องมีของแน่ๆเลย ต้องมีของแน่ๆเลย ฮึด เอาละครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะขึ้นยากกันอีกแล้ว มันขึ้นยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ย นี่เธอจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหม เฮ้ย เกือบได้แล้วเชียว ขอแค่นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว นิด นิดเดียว นิดเดียวเองเอ้ย ปึ๊บ ต้องเจอระดับเทพเป็นข้า อือหือ ปราบเสีย อ๋อ ทำไมเราโง่ขนาดนี้เนี่ย นี่ไง โทษโทษโง่อยู่ตั้งนานสองนาน ก็นี่มาตั้งสิครับพี่จะกระโดดมันขึ้นได้ทำไมล่ะ เออ แค่นี้ก็จบ เออ โง่จริงเลย เออ หนึ่งเหรียญทอง โห ร้อยหนึ่งละ ชวบชวบ แล้วก็ต้องเอานี้ไปต่อใช่ไหม เราต้องลงจากตรงนี้ไหม เฮ้ย ถูกต้อง ถูกต้อง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไงนี่ เออ ว่างั้นละ <laughs> อุ้ย อุ้ย แกะริอาด ริอาด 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 ฮึด ฮึด ชึด ชึด ริอาด ถึง ไม่รู้เสร็จแล้วข้าใคร ข้าคือซามูไร ซามูไรท่านหนึ่ง ลงไป จะพาเข้าไปไหนน่ะ For a creep car อ่า โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อย่ามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ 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 โอ้ย เดี๋ยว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 เตะกูจะตายเนี่ย อือ อือ อะไรวะ ลูกบอลต่อเนื่อง ฮ่าฮ่า ตาย อู้ วิญญาณท่านลุงเหรอ ท่านอาจารย์ You have come far เจ้ามาไกลเสียเหลือเกิน หรือเปล่า อาจารย์ นั่นคุณจริงๆเหรอ ใช่ นี่คือฉันเอง แต่ ฉันไม่สามารถ จะอยู่กับคุณ นานได้ โอ้โห ได้รับพลังระเบิดฮ่าระเบิดเวลาอ้าเอาแหละถึงเวลาระเบิดเราก็ต้องตามเก็บให้เรียบร้อยนะครับ พาฉันขึ้นไปเจ้าลิฟต์ต้องสู้กับแกใหม่งั้นดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮ่าชาชาชาเอาลืมไปเลยนี่นี่นี่วิธีใช้ก็อย่างนี้แล้วก็วางลงแล้วก็ไปเลยในเมื่อไม่มีอะไรแล้วก็ต้องใช้น้องไห่นี่แหละเอ้าไม่ต้องใช้หรอโถคนนึกว่าต้องใช้โด I got something in my eye ฮึดฮึดเดียวเฮ้ยยากเอ้าเราจะไงเนี่ย What the hell man What the hell ดูอ๋อจะมีลงมาจริงๆลงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อ้าวมันขึ้นไปเหรอเปลี่ยนพลังก่อนอ๋อโอเคโอเคได้ละที่เราก็แค่ยังไงต่อกลับเหรอกลับก็ได้ฟุบฟุบฟุบฉันถามอ่ะฮันเดต่อนี่ไงเข้ามาแน่จริงก็เข้ามาข้าเก่งที่สุดในใต้ล่าฮันเดต่อชวาบเราควรเปลี่ยนพลังนี้ก่อนโอ้ยโดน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 ทีน่าเราแบบเออให้มันได้อย่างนี้สิเฮ้ยระวังระวังโอ้ยโอ้ยเอ้าเราบอกให้ระวังเฉียดไปนิดเดียวไม่ได้แอมฉันหรอกโอ้ไอพวกข้างๆติดไฟเอ้านี่เอ้ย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 ไอพวกข้างๆติดไฟเจอดาบข้าไปหน่อยเป็นไงล่ะ เราต้องออกไปใช่ไหม หรือว่ามีทางอื่นไปต่ออื่นอีกนะ เออ นี่ไง ถึงเวลาแล้ว รอ รอมานะ รอ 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 ฉันรอเธออยู่ ก่อนไปสู้ ไม่ได้หรอก เราต้องกลับหมู่บ้านแป๊บนึง เตรียมไปแล้วใช่ปะเออ กลับหมู่บ้านแป๊บนึง ดูดิว่าซื้อมาซื้ออันนั้นได้ยัง จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะท่าน ร้อยห้าสิบ ยังไม่พอ อ่า ซื้อไปด้วยดีไหม อ่ะ ซื้อไปด้วยแล้วกัน เตรียมไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้ ตังค่าไปหมดแล้ว God I need food สักอย่าง ข้าพร้อมแล้วที่จะสู้กับ The Bot The Bot เฮ้ย วาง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 ไปแล้วจ้า <laughs> เจะเต็มตัวล้างคอไปเถอะ โอ้ย ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ ตัวนี้แล้วเหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว เออ อย่าอย่าอย่า รอรอรอจังหวะนี่แหละ จังหวะจังหวะเออ เกือบ เกือบ โอ้ย โอ้ เกือบ เกือบ เออ มา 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 โอ้ย โอ้ย ลืมลืมลืม อืม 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 เอ้ย ชืด เอาละ ตาต่อไปอาจจะ อาจจะถึงหรือยัง โอ้โห จุด จุดเช็คนี่เยอะจริงๆเลย ตัวนี้แล้วเหรอ อุ้ย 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 โอ้ นี่ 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 หมัดรัว ดาบรัว ไม่ใช่หมัดสิ แล้วนี่เราต้องทำอะไรอ่ะ ฮะ ปึ๊บ อ่า เราต้องทำ อุ้ย เอ้า อุ้ย มีเลือดดรอปมาด้วย เก็บแล้วกัน เอ้า เอ้า ทำอะไรน่ะ ข้างบนก็มี โห นี่ก็คลิปยาวมากนะ อ่า ถ้างั้นครับทุกคน เดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ไปก่อนไปซื้อไอ้นั่นมาแล้วค่อยมาลุยต่อกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ จุ๊บหมวจุ๊บหมว